สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องนะฮะ Choice Coffee ของเรา ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยที่ผม ทิ้งช่วงไปประมาณ เกือบ2 สัปดาห์ นะฮะ วันนี้ก็เลยจะเอาเกร็ดความรู้นะฮะ ที่สำคัญมากนะครับเกี่ยวกับ ระบบการทำงานปฏิบัติการของ เครื่องชงกาแฟมาให้ท่านได้ รู้จักสักส่วนหนึ่งนั่นก็คือ ส่วนที่ควบคุมความปลอดภัยของเครื่อง นะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ว่าในเครื่องชงกาแฟเนี่ยหนึ่งเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ มันก็จะมี หม้อต้มน้ำที่เราเรียกกันว่า boiler ไอ้เจ้า boiler เนี่ยนะฮะ เครื่องเล็กก็จะมีขนาดประมาณ200 ซีซี 300 ซีซี นะฮะใหญ่ขึ้นมา ก็จะเป็น500 ซีซี 1,500 ซีซีหรือโตขึ้นไปก็2 ลิตร นะครับ5 ลิตร 11 ลิตร 8 ลิตรไปนู่นนะฮะ ซึ่ง แต่ละขนาดเนี่ย มันก็จะมี เขาเรียกว่า แรงดันที่อยู่ในหม้อต้มเนี่ย นะครับ มากน้อยต่างกัน นะฮะ เครื่องขนาดเล็กที่มี ขนาด capacity boiler อยู่ที่ประมาณ 200-250 cc เนี่ย นะฮะพูดถึงการควบคุมนะฮะ ความปลอดภัยของเขาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะพบเห็นว่าเขาใช้ระบบ ตัว contact นะ thermometer เป็นตัวควบคุม อุณหภูมินะฮะ ในหม้อต้มหนึ่งลูกเนี่ยนะฮะ ในหม้อต้มเล็กๆหนึ่งลูกเนี่ย เขาก็จะใส่พวก contact thermometer พวกเนี้ยนะครับเอาไว้อยู่นะฮะเราจะพบเห็นโดยทั่วไปก็ประมาณ3ตัวเนี่ยครับ เครื่องขนาดเล็กเนี่ย นะตัวหนึ่งเนี่ยก็จะ ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 องศาแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็ใส่มา 107 บางยี่ห้อก็ใส่มา 90 อะไรประมาณเนี้ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะใส่อยู่ประมาณ 110 120 นะฮะ ส่วนที่ทำใส่ไป 110 120 ก็คือ เพื่อที่ว่าเวลาท่านเปิดสวิตช์ให้มันเตรียม steam นมเนี่ย นะเครื่องเนี่ยจะสวิตช์มาใช้เทอร์โมสตัตตัว 120 เนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยทำความร้อนได้ นะสูงมากขึ้น นะฮะเครื่องจะทำความร้อนได้สูงมากขึ้นทำให้มีไอน้ำ แรงพอที่ท่านจะไป steam นมได้ นะฮะส่วนตัวหนึ่งก็คือตัวควบคุม นะฮะทั้งหมด นะตัวควบคุมทั้งหมด สองตัวนี้ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับสำหรับเครื่อง ชงกาแฟขนาดเล็กเลยนะ สมมุติว่าเทอร์โมสตัทเนี่ย ตัว 120 องศาเนี่ยมันเสีย ถ้ามันเสียในแง่ของที่ว่ามันตัดไฟเลยก็จบไป นะครับ แต่ถ้ามันเสียในลักษณะต่อวงจรค้าง เครื่องของท่านเนี่ย ก็จะทำความร้อนไปเรื่อยๆจนร้อนจัดขึ้นไป นะ ถ้าเกิดมันร้อนขึ้นมากๆนะฮะ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือฮีเตอร์ของเครื่องของท่านเนี่ย จะขาดนะฮะ ทีนี้ท่านจะเสียเงินก้อนใหญ่ หรือถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นนะครับ boiler ของท่านอาจจะแตกก็ได้นะครับ นี่ครับเขาก็เลยต้องมีเทอร์โมสตัทอีกตัวหนึ่งเอาไว้ควบคุมเป็นด่านสุดท้าย นั่นก็คือเทอร์โมสตัทตัวนี้เนี่ย นะ จะควบคุมอยู่ที่ประมาณ160องศา ถ้าเกิดเครื่องของท่านเนี่ยอุณหภูมิขึ้นไปแตะถึง160ปั๊บเนี่ย ไอ้ตุ่มแดงๆที่เป็นเทอร์โมสตัทเนี่ยมันจะทิปปั๊บเลย พอทิปเนี่ยนะเครื่องของท่านก็จะ ตัดไฟ ทั้งหมด ทำให้เครื่องของท่านปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวนะครับ ถ้าเกิดวันไหนท่านเกิดเปิดเครื่องมาเนี่ยหรือท่านเกิด เปิดสวิตช์ steam นมเนี่ย แล้วลืมปิดซะ พอเครื่องทำความร้อนสุดๆๆๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้อาจจะทริปขึ้นมานะท่านจะตกใจ นะเปิดฝาเครื่องดูมองหาเทอร์โมสตัทไอ้ที่มันมีตุ่มแดงๆเนี่ย นะ ถ้าท่านเห็นปั๊บนะท่านกด reset ถ้ามันคลิกลง เท่านั้น ท่านสบายใจได้เลยเครื่องของท่านปลอดภัย นะแต่ถ้ามันไม่ทริปมันไม่ เด้งขึ้นนะกดลงไปก็เฉยๆ ก็ กรุณาทำใจเผื่อเสียเงินด้วยนะครับฮีเตอร์ท่านอาจจะไม่รอดแล้ว นี่คือการควบคุมความปลอดภัยของเครื่องขนาดเล็ก ซึ่งไอตัวเทอร์โมสตัทเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องที่ boiler ใหญ่หน่อย อย่างรุ่น Bezzera ก็คือ BZ9 หรือ BZ7 หรือ BZ10 เนี่ย เทอร์โมสตัทมันจะใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมฮะนี่คือตุ่มทิป นะฮะ ตัวนี้ซึ่งมันจะทำงานทำให้เครื่องของท่านเนี่ยมีความปลอดภัยสูง นะฮะ นี่คือลักษณะการควบคุมอุณหภูมิควบคุมความปลอดภัยของเครื่องชงกาแฟ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะ เครื่อง อาจจะเสียหาย boiler ท่านอาจจะแตกรั่วร้าวนะฮะหรือฮีเตอร์ท่านอาจจะขาดไปเลยก็ได้ นี่คือ กระบวนการพิทักษ์เครื่อง รักษาความปลอดภัย นะสำหรับเครื่องขนาดเล็ก ทีนี้ <coughs> เรามาดูเครื่องที่มันมี ขนาด boiler ที่ใหญ่ขึ้นนะ เช่นรุ่น BZ รุ่น Magica นะ BZ ทั้งหลายแหล่นี่ยังถือว่าเป็นเครื่องขนาดกลางๆนะยังเป็นระบบเทอร์โมสตัท4ตัวนี้อยู่นะฮะ ส่วนเครื่องที่มีขนาด 2 ลิตรขึ้นไปในตลาดเนี่ย นะฮะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีอุปกรณ์คอยควบคุมเนี่ย นะฮะ เพิ่มขึ้นมา นอกเหนือจากเทอร์โมสตัทซึ่งเป็นเทอร์โมสตัทที่ เสียบสายเนี่ยเข้าไปวัดอุณหภูมิในหม้อน้ำเพื่อความ นะฮะ แม่นยำเขายังจะต้องมีตัวควบคุมแรงดันด้วยนะครับ ตัวควบคุมแรงดันหรือว่าเรียกว่า pressure stat เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวควบคุมระดับแรงดันของหม้อต้ม นะฮะให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสม นะฮะ ระดับที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่เขาจะเซตแรงดันของหม้อต้มเนี่ย ไว้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1.3 บาร์ นะฮะถ้าเครื่องของท่านมี pressure gauge เข็ม pressure ของท่านเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมานะฮะ นะที่ 1.3 บาร์ มาตรเกจตัวนี้เป็นมาตรเกจที่มี pressure แรงดันหม้อต้มกับแรงดันปั๊มน้ำนะครับเราจะดู2อย่างได้นะครับ เพราะเครื่องบางยี่ห้อจะมี pressure gauge แบบนี้แต่บางยี่ห้อก็จะมีแยกเป็นของใครของมันเป็น2ตัว แล้วแต่เขาจะดีไซน์ออกมานะฮะ ถ้า pressure gauge ในหม้อต้มส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1.3 บาร์ นะฮะ เครื่องเนี่ยเวลาท่านเปิดทำความร้อนขึ้นมามันก็จะต้มน้ำจนกระทั่งเข็ม pressure เนี่ยขึ้นมาที่แตะ 1.3 บาร์ปั๊บเนี่ยนะครับ ในหม้อต้มเนี่ยตัว pressure ตัวเนี้ย มันก็จะมีวงจรไฟฟ้า นะฮะพอแรงดันดันขึ้นมาสูงถึง 1.3 บาร์ มันก็จะสั่งกลับไปที่กล่อง control นะให้หยุดการทำงานของฮีเตอร์ซะ นะฮะฮีเตอร์ก็จะตัดการทำงาน นะฮะ ความดันในหม้อต้มก็จะหยุดนะฮะแล้ว มันจะคงที่เอาไว้ในระดับหนึ่งถ้าไม่มีการใช้งาน นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านชงกาแฟหรือเปิด steam นมหรือปล่อยน้ำร้อนออกมาเนี่ย pressure เนี่ยมันตกลงมาปั๊บเนี่ยไอ้ pressure switch เนี่ย pressure stat ตัวเนี้ย มันก็จะสั่งกล่อง control เนี่ยให้ต่อไฟไปที่ฮีเตอร์ นะฮะ ให้ต่อไฟไปที่ฮีเตอร์ ฮีเตอร์ก็จะเริ่มทำงาน นะวงจรเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนไปอย่างนี้ครับ นะมันจะหมุนวนไปอย่างนี้ นะเปิดสวิตช์แชะ ฮีเตอร์ทำงาน พอร้อนจนกระทั่งแรงดัน 1.3 บาร์ เทอร์โมสตัทสั่งให้หยุดการทำงาน นะฮะพอหยุดการทำงาน pressure ก็จะลดลงมา ควบคุมแรงดันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อท่านใช้งานนานไป อาจจะเกิดความสึกหรอ การสึกหรอเป็นไปได้สองทางคือ 1 อย่างที่ว่าคือ หน้า contact มันไม่ต่อ เพราะหน้า contact ตัวนี้มันไม่ต่อนะฮะ ท่านก็จะพบว่าเครื่องของท่านเนี่ยไม่ทำงาน เย็นไม่มีความร้อน สิ่งเดียวที่ท่านจะต้องเช็คก่อนเลยก็คือตัวนี้เสียหรือเปล่า ก็ไม่ยากครับเอาโอมิเตอร์วัดไฟสองขั้วเนี่ยเท่านั้นเอง นะ ทีนี้ ถ้าอาการเสียเนี่ย มันเป็นอาการที่ thermo contact เนี่ยมันไม่เชื่อมกัน อันนั้นท่านเปลี่ยน pressure stud แต่ถ้าหากมันเกิดเสียอีกแบบหนึ่งคือมันติดกันตลอดไม่จากกันเลย เครื่องของท่านมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ เข็ม pressure gauge เนี่ย นะที่ท่านเคยเห็นว่ามันขึ้นมาแค่ 1.3 ทีเนี้ยมันจะขึ้นมา 1.4 1.5 นะ 1.6 1.7 พอเข็มมันขึ้นถึง 1.7 ปั๊บนะฮะ สิ่งที่จะทำงานต่อไปนั่นก็คือ 4 ตัวนี้ครับ ในบรรดา 4 ตัวนี้เขาเรียกกันว่า นะฮะ safety valve นะก็มีขนาด 3 หุน 4 หุนตามขนาดที่ ผู้ผลิตเครื่องชงกาแฟเลือกใช้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้ safety valve ทุกตัวเนี่ย มันจะเปิดขึ้น เมื่อแรงดันของ boiler เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.65 บาร์ นั่นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่า pressure stud นะฮะที่สั่งทำงาน นะฮะ เกิด ผิดพลาดเกิดเสีย หน้า contact ติดกันตลอดเวลา ฮีเตอร์มันก็จะต้ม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 จนกระทั่งแรงดันใน boiler สูงไปจนถึง 1.65 เจ้า safety valve เนี่ย จะเปิดอ้าออกมา ไอเนี่ยจะพุ่งพวยขึ้นมานะที่หน้า boiler ของท่าน นะไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าท่านเห็นว่า หม้อชงของเครื่องชงกาแฟของท่านเนี่ยนะฮะมีไอฟูขึ้นมาเยอะแยะใหญ่โตเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ นั่นคือกลไกรักษาความปลอดภัยของเครื่อง ถ้าตัวนี้มันไม่เปิดนะครับ แล้วตัวนี้มันเสียเข็มเนี่ยนะ ขึ้นมาอยู่โซนแดงเลยอะเห็นไหม นะเกือบ2 บาร์เนี่ยนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่เปิดนะครับ Boiler ขนาด 5 ลิตรเนี่ย คือลูกระเบิดย่อมย่อมลูกหนึ่งครับ ถ้า boiler ของท่านตุ้มเมื่อไหร่นะ โอ้โห สุดบรรยายเลย นะฮะแต่โอกาสที่จะเกิดตรงนั้นเนี่ย มันต้องผ่านขั้นตอน 3 ด่านรักษาความปลอดภัย นะฮะ เริ่มตั้งแต่ pressure stat เครื่อง boiler 2 ลิตร 3 ลิตร เขาก็ใช้ pressure ตัวเล็กนี่ นะฮะเพราะมันมีแรงดันไม่มากนักนะฮะแต่ถ้าเครื่องขนาดใหญ่ขึ้นไป เขาก็จะใช้ pressure รุ่นนี้ นะฮะ pressure ที่เป็น commercial size นะเห็นไหมฮะใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะฮะเนี่ย นะซึ่งตัว pressure stat เนี่ย ท่านยังสามารถปรับแรงดันให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านเห็น pressure เนี่ยนะบางเครื่องทางโรงงานไม่ได้เซตมาเนี่ย นะอาจจะเปิดทำงานเต็มที่แล้วมันไม่เกินหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะท่านสามารถมาเซตที่ตุ่มนี้ได้ เซตบวกเข็มก็จะขึ้นมา เซตลบเข็มก็จะลดลง เห็นไหมเนี่ยความรู้เชิงช่างเล็กๆน้อยๆนะฮะมีหมดนะฮะมีบวกมีลบให้ท่านเห็นเลยนะครับ หมุนไปตามลูกศรชี้ได้เลยนะครับ ถ้าท่านพบว่า เครื่องของท่านแรงดันต่ำกว่า1นะฮะแรงดันต่ำกว่า 1 ท่านสามารถเซตตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้ นะแต่อย่าให้เกิน 1.3 นะครับ มาตรฐานเขาเซตเอาไว้ประมาณนั้น นะฮะเพื่อให้มัน over ขึ้นไป 1.6 เมื่อไหร่ เพช safety valve ตัวนี้จะเปิดการทำงานทันที ไอ้น้ำก็จะฟู ออกไป นะฮะอันนั้นท่านต้องรีบปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เรียกช่าง นะที่มีความรู้มาตรวจสอบดูว่า สาเหตุความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจาก pressure เสีย เกิดขึ้นจาก นะฮะ กล่อง control เสีย เกิดขึ้นจาก safety valve เสีย นะถ้าเกิดสมมุติว่าดู pressure gauge แล้วเนี่ยนะ pressure gauge มันอยู่แค่1 1.2 1.3 นะฮะแต่ว่า ไอ้เจ้าตัว safety valve ของท่านเนี่ยดันปล่อยไอฟูบออกมาเนี่ยอันเนี้ยแปลว่านะ แปลว่าอะไร แปลว่า น้ำของท่านเนี่ยมันไม่ดีครับ คุณภาพน้ำของท่านเนี่ยไม่สะอาดพอ อาจจะมีแคลเซียมเยอะทำให้เกิดตะกันมากมาย เวลาน้ำต้มขึ้นมานะครับ ไอของพวกเกลือโซเดียมทั้งหลายแหละมันก็จะไปเกาะตามบ่าวาล์วพวกนี้ มันก็จะไปเกาะตามบ่าวาล์วที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ นะ มันก็ปิดไม่สนิทไอก็จะฟูดออกมาตลอดเวลา พอไอมันฟูออกมาตลอดเวลาเครื่องก็จะสูญเสีย แรงดันนะครับ มันทำให้เครื่องเนี่ยตัดต่อการทำงานบ่อยมาก นะมันจะกินไฟท่านโดยน่าเสียดายก็ควรจะรีบซ่อมนะครับพอท่านนะเปลี่ยน pressure safety valve เสร็จเรียบร้อยเครื่องก็จะใช้งานได้ดังเดิม แต่การเปลี่ยน safety valve นี่คือปัญหาปลายเหตุนะเรียนท่านอย่างนี้ว่า สิ่งที่ท่านต้องดูต่อไปก็คือเมื่อ safety valve ท่านเสียเนื่องจากว่า นะฮะโซเดียมเนี่ยไปทำเกาะเนี่ยมันฟ้องให้เรารู้ว่าใน boiler ของท่านเนี่ย นะมีตะกันเกาะเยอะมากควรหาโอกาสไปล้าง boiler ให้ได้นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องชงกาแฟของท่าน ให้สามารถทำความร้อนได้ดีถ่ายเทความร้อนออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ประหยัดไฟ นั่นครับคือสิ่งที่ผมกำลังบอกท่านว่าแบบนี้แหละเพราะเครื่องชงกาแฟปัญหา มันมาจากน้ำทั้งหมดเลย หาน้ำที่กรองที่สะอาด ที่กรองอย่างมั่นใจ นะฮะ หากท่านอยากจะทดสอบคุณภาพน้ำเบื้องต้นง่ายๆ ท่านเอาน้ำที่ท่านจะใช้เนี่ย นะไปต้มนะต้มหม้ออลูมิเนียมเราธรรมดานี่แหละครับต้มให้เดือดเนี่ยสัก3 นาที5 นาทีนะ เสร็จแล้วท่านก็เอามาเทน้ำทิ้ง นะปล่อยเอาไว้แห้งถ้าท่านเห็นคราบขาวบางๆนั่นแหละครับหาน้ำใหม่มาเปลี่ยนได้เลย นะฮะ ถ้าท่านเห็นคราบขาวบางๆท่านต้องคิดดูว่านี่ขนาดต้ม5 นาทีมันยังเป็นอย่างนี้นะ ถ้าต้มทั้งวันมันจะเท่าไหร่ แล้วถ้าต้มเดือนละ30 วันเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน นะฝากเอาไว้ให้ท่านได้พิจารณาหาน้ำที่ดี นะไอ้ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยมันก็จะทำงานตามระบบได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะฮะ <coughs> มีทริคนิดนึง ถ้าเกิดมันมีไอรั่วมาแต่ไม่แรงมากนะ ไอรั่วออกมาไม่แรงมาก ท่านยังสามารถที่จะหาอะไรก็ได้มาจับตรงนี้ผ้าหมุนนะฮะหมุนเพื่อให้บ่าวาล์วของมันเนี่ย เผื่อว่าพวกคราบอะไรต่างๆมันเกาะที่บ่ามันหลุดไปมันก็จะใช้งานได้ปกติ นะครับ อันนี้คือวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับนะทุกเครื่องนะฮะถ้าเป็น boiler ขนาด2 ลิตรขึ้นไปนะครับเครื่องชงกาแฟทุกเครื่องที่มีขนาด boiler 2 ลิตรขึ้นไป มี safety valve แน่นอนครับ นะฮะ มี Pressure Stat แน่นอนครับ ส่วนจะเป็น Pressure ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่องชงกาแฟที่ท่านเลือกใช้ นี่ถ้ามีดูแล้วท่านมีความรู้พวกนี้นะครับ ท่านก็จะสามารถตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาตัวเองได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ ผมจะพยายามเอาเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องชงกาแฟเนี่ยมานำเสนอให้ท่านเป็นระยะระยะไปตามความเหมาะสมเลย นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ